คัน FC ผู้ใดที่เข้าใจผิดเนาะว่าสะแพงห่วงบ่ยาวบ่ให้บ่ยาวไปหันไปหนีบ่ให้
บ่ให้ไปกับหมู่กับคู่
ไปหัน บ่ให้ไปกับสะแพงสบายดีสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทย และต่างประเทศเมื่อนี้มาพบมาพ้อกับช่องสะแพงพี่น้องเนาะมาพบมาพ้อกับช่องสะแพงก็อยู่เฮือนอยู่ซานกำลังสิกินข้าวนะพี่น้องเนาะ ก่อนสิไปห่อข้าวเฮากะ เติมพลังโดยการกินข้าวซะก่อนนะพี่น้องเนาะไปติดตามกันเลยนะว่ามีหยังเป็นตะกินนะพี่น้องเนาะ มีโออาหารลาวๆนะพี่น้องเนาะ จะมีตำมักหุ่ง แล้วก็ปิ้งส้ม แล้วก็พิเศษก็คือ ปลาดุกนานะพี่น้องเนาะ ใครมานั่งถ่ากินข้าวนะสบายดี สบายดีป่ะยาว
สบายดีพี่น้อง
เลย
อยู่ฝั่งไทย
<coughs> ฮะ
อยู่ฝั่งไทย
อยู่ฝั่งไทยปะ
<laughs> มาพี่น้องเอ้ย
ปกติบ่ยาวเพิ่นสิต้องสบายดีอยู่ ฝั่งไทยกับหมู่เนาะแต่เพิ่นก็ได้มานั่งอยู่นี่คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามีข้อผิดพลาดน้อยหนึ่งพ่อพี่น้องก่อนสิไป เพิ่นบ่ได้ตรวจเช็คพาสปอร์ตอย่างละเอียดนะพี่น้องเนาะเพิ่นก็คิดว่า เออ คือสิอยู่ในถุงแหละบ่ได้ไปไสบ่แล้วว่าสะแพงกระท้วงเอาใส่มาเบิ่งดูพาสปอร์ตฮะ
บ่ได้น้อยหนึ่งแล้วพาสปอร์ตบ่มีเนาะ ไปบ่ได้เลย
คันสะแพงบ่ท้วงก็คือสิแบบไปฮอดด่านแล้ว
แม่น
ก็อาจสิได้ขวามเลยเนาะ
ได้เห็ดชะแยะอยู่
มาพี่น้องเอ้ย
นะกินข้าวกินข้าว
กินข้าวกับปิ้งปลาดุกเนาะ
กินข้าวกันเนาะ
ปิ้งปลาดุกนา
ปิ้งปลาดุกนาตำมะหุ่ง
กินข้าวกับ
อาหารบ้านเฮามาเด้อมาเด้อ
แม่เฒ่าพี่น้องเอ้ย
มามา
เสียงปากกัน คือเสียงปากกระเทย
ตกไปเลยค่ะ
น้อยๆหนึ่ง
ว้า
เป็นคนใหญ่
บ่อยากข้าว
ใช่
เอามาครบกล้อง
ได้ปลาอันลูกนามาแต่ที่
ปลาดุกนาอยู่หยัง พอไหลแล้ว ตลาดพอไหล
อืม
ปลาดุกนาพี่น้องเอ้ยทางหนึ่งเห็นอยู่ข้างหลังก็มีเด้พี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่เข้ากล้องก็มีเนาะ
กินก่อนห่อข้าว
กินแล้วจะห่อข้าว
เดี๋ยวตอนห่อเขาอีก
ยังบ่ได้ห่อข้าวบ่นี่
เอ้า
ยัง
อยู่บ้านจนแล้วแล้วจ้ะ
มันห่อแต่เว้นเนาะ เอาไข่มาแล้วเว้ย เฮ็ดของกินนั่นใส่ข้าวเผาก่อน เรื่อง เอาไว้เอาอย่าง
มีพัดลมเนาะ
แซ่บลิ้นมัน
นี่ยังปลาดุกฮะ
ชอบลูกนา
เดี๋ยวกว่าจะปลาดุกนาจ้ะ
เดือนเก้าเดือน10
เอาป่นเมื่อคืนนี่ก็ยัง เกลี้ยง
ปลามันลง
กำลังเหลือไหม
ใช่เลย เราไปตลาดน้อยซื้อมังเรียนได้สามหมา
มีน้อยมานอนเผา
อือฮึ
มีน้อยสองโตแล้วมันนอนเผาอยู่พี่
อืม
ที่พากันเก็บเงินมืออื่น
เออ
โตกับบอกคน
เออเออ
อยู่บนนอนเลยบอกโล
เก็บเป็นหยัง
ย่านบ่มีผู้ อ้าวเวลาหอน ยายหอเข่าอันนี้
เออ เก็บเงินในห้องเขา
มันก็เป็นพี่น้อยนะ หาอย่า
จักโมงไหมหอ
ใช่ยืมไปผิดอ่ะ
อืม
จักโมงหอ
นี่หายแล้วเหรอ
ก็หน่อยนะ
อืมอันจักโมงยาย
อืม
สี่โมง หรือจำคนอื่น
อันนี้พริก พริกที่เดี๋ยวนี้
พริกไก่นะเด้อปิ้งไก่
มีพาเขารอบดึกคือกันแล้ว
บ่อะ
เรามีแต่รอบเศร้า
บ่เจ้า
บ่
เห็ดไปตอนเช้าเหรอ
เราเห็ดตอนเช้าเลย
เห็ดให้ยังคู่
บ่เห็ดรอบ
เจ้าเห็นแล้วก็แล้วเจ้ายังข่อยได้สองพา
กินเหรอ เห็ดให้ยังคู่กินได้ว่ามันเห็ดเป็นเงินสั้น
เห็นให้ครูกิน
เป็นทางยาคู
เขาหมายคือรอบเด็กคือรอบแจ้งเหรอบ่
อันนี้เฮามีแต่
บ่แล้ว 1 โมง
ยายห่อข้าวซื่อๆ
อืมอันนั้นแล้ว
บ่บ่
1 โมง
บ่ได้เฮ็ด
1 โมงรอบหนึ่งอยู่บ้านหากแล้วแต่ไผสิเฮ็ด
เรามีแต่ยายแต่ห่อข้าว
อืม
ไผสิลงเพิ่นว่าไผลงก็พ่อแม่ได้กินว่าซั่นได้กินคัก
อืม
ตอนนั้นบ่
ไปกินเองแบบว่ามาหลอกกินมันนั่นบ่
แม่นเพิ่นได้กินคักเพิ่นว่า
เราบ่เคยเห็นนำมันเนาะเห็ดแต่ให้คู่กิน
มันจะให้เฮ็ดให้ครูกิน
เห็ดเรื่องหวัดอะไรกันแล้ว
ให้มันกินในตอนยาย แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดกับข้าว
ไม่แต่ย้ายของเขาทำได้ เดี๋ยวก็แจ้งให้แหละ เหลือก็จน
1 โมง 1โมงรอบหนึ่งอยู่บ้าน
5 โมง
4โมงเฮา
บัวอันนั้นก็ 1 โมงเลยนะ
เจ้าก็ต้องนอน
ไผว่า
เอ้า1 โมง
บ่อ้ายลงเลยได้
แล้วนั่น1 โมงเลยเหรอ
อ้าย บัวบัวน่ะ
อืม
แล้ว
เพิ่นเข้ามาบ่นะ
มันคนซ้ำคนสี่
เข้ามาแล้วเนาะเราก็
เข้าลงวันใหญ่
แต่หนวดนอนได้
คือเฮาเหรอ
บ่เข้า
เราไป
เข้ามาปีหนึ่ง
ที่แล้ว
ธรรมดา
เทื่อหนึ่ง
ป้าบ่ต้นบ่แถวนั้น
ปลาบ่
เอ้า
ปลาน่ะอ้ายเลาบ่กล้าเฮ็ดลง
เอาไปหยังญาติวะ
เลาย้านคนเอา
เอ้า
คนรัก
แม่น เพราะว่ามัน มีปลาเลี้ยงนำเดะ
อันต้นไถนา
แต่มันต้นลุงหอมเนี่ย มันต้นลุงหอมงามงาม ข่อยยัง สุดแสงตา
เคยไปเบิ่งแหละ
เป็นหัวนี่อ่ะข่อยจนไปปลูก ไปถ่ายรูป เรื่องคนรัก
ซื้อต้นมะม่วงปลูกไว้
หืม
อยู่เรือนเราว่าสิซื้ออยู่ถามเจ้า
คือหยัง
ต้นมะม่วง
เรื่องว่าต้นเหมืองว่าต้นยาง
ซื้อแล้ว ไปแฟดสิไปปลูกบ่ให้ปลูกมันเข้าพรรษา
เอาคนละจะปลูก
อืม
มาได้ตั้งอยู่ค่ะ
ต้นมะม่วงต้นมะฮุ่งปลูกว่า
ต้องออกพรรษาจังปลูก
นั่นจะปลูกต้นไผ่
โอ้
โอ้ยมันหก
เรื่องเนาะ
หกเลย
นี่
อืม
หกหกหก
บ่
มากินข้าวก่อน
ข่อยเป็นคนขี้คร้าน เอารถช้างอยู่แล้วก็บงมันกะ
กินข้าวก่อนยังกิน
บ่ได้ดุช้าง
ชื่อต้น
ยาลูก
เขาแล้ว
แคมน้องก็ได้นะ
กินก่อนยังกินยาลูกเออ
เอ๊ะหน่อไม้สั่งไผ่สัมติกินอีพ่อได้ปลูกสองกอ
กินจะกินตามเดี๋ยวจะท้องนะ
ขนาดปลูกอยู่โคกนั่นไหมเนาะไปแบบหมูน้ำมาถึงค่ะนะ
กินแล้วแล้วกินน้ำแล้วจังกินยา
ไปน้อยแล้วก็กินอยู่
ให้เป็นยัง
พอมันกินยา สูง
เอากินยาสูง
เตี้ย
บ่ยาวได้กินหยังก็สูง
กอไผ่กอบงโอ้ก็ขี้คร้าน
มีว่ากินยาชงก็มีว่า
มีเหรอ
โอ้เตี้ยหนึ่งนี่ค่ะ
สูงได้
นี่มันได้แนวแม่
ได้ในแม่พอสูงอยู่
อืม
บัดมาได้ในแม่
อืมหาเบิ่งก่อนจะเอากะ <laughs>
มีและยาสูง
นี่ไผ่ยังกินอีกแก แม่พัฒนาแล้วไม่นอกตรงนั้นเนาะ กินยา มันนมเลย ยิ่งมันยังสูง
อันนี้ก็กินยาสูงบ่
บอกมันกิน
นี่มันจ่อยมันสูง
ภายในมันตุ้ยกับบ่สูงหรอก
บางคนตุ้ยเด้อแท้
เอาก็ยังมาก้นมันเตี้ย
อันนั้นมันห่อนอันหยกมันนะ
เตี้ยอะไรยังสูง
เอามอนอันหยกมันว่าแล้วบักเรียแม่มันหายแม่ละหายขยานเนาะ
ไอ้เพื่อนกินไอ้เพื่อนกินมันบอกอะไรก่อน
ดิมซอยถาดแล้วเด้อ
ล่างล่าง
เอาหยัง
น้องซอยใช่ไหมของเขาให้ยังไง
ก็เลย
ดีไหมล่าง
เลิกเนาะพี่น้อง
ล่างบังไม้เหรอลูก
ยังมานอนอยู่
บังไม้ยังมาล่างเหรอ
นอน11 โมงกันแล้วเลย จักคือห่อไม่ได้เป้าห่อบ่
เอาเดียว คุณละเก้าสองคน18เดือนเก้าอะเก้าห่อ เดือน10อะ10ห่อ
เดินหนาบ่
เขาประดับอันนี้เขาประดับดินเพิ่น แล้วเขาสาก
อืม ระดับดิน
เดือนหน้ามันเขาสาก
หอดบ่เดือนหนา
ท้ายเดือน
หอดเดือนหนา
สองทิศ เก้าดับกับ
วันที่28
เก้าดับกับ10เพลง
วันที่28
เดือนเก้าดับกับเดือน10เพลง
เดือนหน้าออกพรรษาเนาะ
มึงดูค่ะ มึงดู รับแล้วปะจ๊ะ จับปลา
เอาน้ำกินเลยค่ะบอกมา
นี่ไว้ตู้เย็นน่ะ เอากัน ก็เลย
เหยียบ
มังกร
เน็ตท่าเนาะ
มันจวดจวด
อิหยัง
อยู่นี่เน็ตบ่แฮง
โอ้ยแล้วก็กันแหละแล้วก็
บ่ได้นี่อยู่ห้องไว้
อิ่มละ
อิ่มแล้วบ่ได้กินข้าว ตามห้อง
ซุปบ่แม่นหรอก
เออ จี้มะกอกไว้
จำ จำแจ่วคือบ่ใส่มะกอก แล้วก็
จี้มะกอกใส่ลาบไก่
อืม
มันมาตกแค่นี้เนาะ
บ่ได้ แบบมัน
มันเคย
แบบ
ตกแต่เช้า
ชอบอย่างเงียบๆ คนกับบ่หลายบัดนะ
แพทย์ว่า
คำพ้นโต๊ะกับคนบ่แล้วน่ะ
แพทย์ว่าเจ้าก็บ่เปลี่ยนเทียนป้าตัว กูเฮ็ดเบิดทุกอย่าง กูก็ลืมเป็นคือกันนะ
เอา
จำเทียน
เทียนกับบ่มี น้ำกับบ่มีเฮาข้าวก็ลืม
เจ้า
เฮาว่าเฮาจะเอาไปเดือด คือเอา
นี่ค่ะ เห็ดเขายังก็ลืม
นั่นก็เรียกเป็นแพ็ค เอาน้ำมึงหั่น
เอาเฮาอ่ะ มันทานาบ่ซื้อบ่ซื้อก็อยาก
ไข่
มันจะออกไปซื้อบ้าบ่ซื้อก็อยาก
อ้าว
มันถ้าออกไปซื้อเขา ไปซื้อมาเลยอ้าว
คง เราเรื่องซื้อน้ำครับ เอาแต่ผู้มักกิน
โทรศัพท์บ่มีเงิน
คือปู่กับลุงนุ่มแล้วก็มากินเอ็มร้อย
นั่ง นั่งอยู่ตู้เย็น
เนี่ยก็กินอันนั้นแคลรี่
ดีไหม
ที่แม่ก็มากินแคลรี่
ดีไหม นิ่ม ไม่ใช่ลูก
เอาให้ยัง
เอาน้ำมา
คนควัก
น้ำก็เจาะ
อื่นพบกันได้กันได้
จับน้ำกับจอกมาเลยลูก
ใส่แต่ห้องงาน
ยกมาชุดเตาสองเตาเลยนะ ข้างมาน้ำไปรถ
กินยังก่อน
เตาหนึ่งข้าง
อุ่น
ต้มปลา
ก็หนึ่งหนึ่งเขา
เตาหนึ่ง
มันเดินมาหามาเขาเด้อ หนึ่งเขา
เตาหนึ่งหนึ่งเข่าเตาหนึ่งอุ่นอุ่นปลาปรุงแล้วข้างบ่อน้ำร้อนขึ้น
โอเค
อุ่นของกิน
อืม
อุ่นค่าทงยางอะไรนี้
มีละละหั่นเนาะ
คอยสิผักมันคงกินได้คอยสิผักไก่เด้อเจ้าพากันเห็ดเด้อ
ลาบยังมาซุปเลยว่ะ
นะ
ไม่จะลาบมาซุป
ลาบคอยสิสุปตอนเช้าคอยสิป่นกับซุปไก่
อืม อันนี้อุ่นกินเนาะ
มันก็ต้องอุ่นเกลือนะค่ะตู้เย็นมันต้องไปจุ่มกับน้ำร้อนก่อน เดี๋ยวนั้นมันสุก ไปสิผักไก่ซอยไก่เด้อเจ้าแล้วล่างบักไม้อิหยังเลียนเด้อ
อืม
ยิบกระโทงมันนอนกระเพิ่นนี่กระโทงเด้อ
บ่ได้ง่ายแล้วมื้อนี้บ่ได้นอนง่าย
นี่เอาอะ
เฮ็ดกระโทงมึงได้มันง่าย
ไม่ต้องเอาที่พอไปละ
เฮ็ดกระทงมันเปลืองใบตองเลยแม่ สิยากอีกเด้อค่ะ เปลืองใบตองใบตองนั่นนี่อีก
หยิบอันน่ะ
อ่ะเฮ็ดแบบเก่าเอาค่ะ
คือกระทงย่ำมัน
มันโดนเผื่อเฮานิบแจ้หั่นกะ
บอกเขาป้าไว้เลยแล้วมันสีต้มนะ แม่ง
อย่ามันกระโดน
แม่งบุ เออเดี๋ยวนี้นะ มีอัน
ปลาเปิด
น่ากินต่อ
มันขึ้นจะไข่ตัวหมูอย่างไหม
บักคน
ลืมบอก
บักคนมันเวลามันออกมาแล้วมันมาหยอกมาแล้วมันบอกอัด
ระวัง
ข่อยบ่ฮู้ว่ามันขายมันกินอยู่ไหน เกินแล้วแม่มา
ไปเบิ่งทางในเฮือนครัวนะพี่น้องเนาะ กินข้าวแล้วก็กะเกียมเตรียมสิห่อข้าวนะพี่น้อง ทางนี้ก็ กะเกียม ปิ้งซีนแกงไก่สิลาบไก่นะพี่น้องเนาะมื้ออื่นเฮ็ดปลาข้าวตืบอีกสะแพงเห็นแล้วแต่ว่าแม่สะแพงเพิ่นสิเฮ็ดอีกเนาะพี่น้องเนาะ
ยังพ่อแม่
พ่อแม่เฮ็ดให้ปู่ย่า แล้วก็พ่อแม่หลายนะพี่น้องเนาะ
วันนี้ให้ปู่ย่ากับเอื้อยไอ้น้อง ทั้งผัวทั้งพ่อ
ปวดบวบอ้าวเหมือนนะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ด มื้อเช้านี่เฮาเฮ็ดให้ ลูกหลานเฮาเฮ็ดให้ปู่ให้ย่าเนาะ อันนี้ต้องเฮ็ดให้ ทางแม่เพิ่นก็สิเฮ็ด มันมืดนะเพียงเนาะ
เฮ็ดให้พี่น้องทั้งพ่อ วันนี้เลยเฮ็ดให้ พี่น้องทั้งแม่ เฮ็ดให้เบิด
เฮ็ดเบิดสุขุสุคนเนาะย่าน เพิ่นบ่ได้กินนะพี่น้องเนาะเพราะว่าบุญ
บุญตัวนี้มันสำคัญ
แต่นี่บุญสำคัญพี่น้องก็คือเพลงเพิ่นว่าหั่นแหละ อัน หามกับกระตากระบุงมาเลาะหากินข้าวกินน้ำแต่บ่มีไผเฮ็ดให้นะพี่น้องเนาะ เราต้องเฮ็ดให้มันครบ อ่ะ ทางบ่ยาวเพิ่นก็สิเมื่อใส่บาตรอยู่ บ้านเนาะบ่ยาวเนาะ
โดย
พอดี ไปไส เพิ่นก็สิได้เมื่อใส่บาตรอยู่เฮือนอยู่ซานเนาะพี่น้องเนาะใส่ให้พ่อให้แม่เพิ่น
โดยว่าสิไปไทยก็บ่ได้ไปจ้ะ เสียดายพี่น้องเอ้ย
อ่ะสิบ่ได้ปิดคลิปเลยได้บัดนี้ เพิ่นก็สิไปซื้อเครื่องเต็มสบุกสบานะพี่น้องเนาะ
ในคลิปนี้สาวแพงก็ ขอขอบมกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจสาวแพงตลอดมานะพี่น้องเนาะถ้าสาวแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใดนะพี่น้องเนาะว่าบ่ถูกบ่ต้องในคลิปนี้สาวแพงก็ขอกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆพี่น้องเนาะ
โดย
ขออวยพรอวยชัยให้พ่อแม่พี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขคนจงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงพี่น้องเนาะ
อัน ถามแหน่ก่อนสิปิดคลิปนะ
เป็นหยัง
เคยได้ยินว่าอัน มี FC คอมเมนต์เข้ามา
ว่า
เจ้าบ่ให้ข้อยไปเมืองไทยบ่
มีไผบ่ให้ไปเพิ่นเนาะเวียกงานนะพี่น้องเนาะเฮาสิห้ามเพิ่นได้หยังไปเพิ่นก็เป็นเวียกของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่แม่นเด็กน้อยแล้วพี่น้องสิมาอยู่ใกล้กันบ่ได้สิมาหัก in love in love มันบ่แม่นนะพี่น้องเนาะสิมา in love กันหยังตอนนี้เพราะว่าสะแพงบ่มีเงินสะแพงยังไปหายืมมาให้พี่น้อง เพื่อบ่แม่นว่านั่นดอกเพื่อกักตุนไว้เนาะเฮาไปต่างบ้านต่างเมืองเพิ่นบางเทื่อมีหยังบ่ท่วงบ่ทันเฮาก็สิได้จับจ่ายใช้สวยมาเฮาจังว่ากัน
ไปเผื่อไว้พี่น้องเอ้ยว่าง่ายๆก็ได้
แม่นบ่เคยห้ามพี่น้องไปเวียกไปงานไผสิห้ามพี่น้องมันก็เป็นเวียกของเพิ่นเนาะอันนี้ก็เป็นเวียกของเฮามันก็อยู่ส่วนไผส่วนมันบ่แม่นสิมานอนกอดกันละกี้ love อยู่มันบ่แม่นนะพี่น้องเนาะมันบ่แม่นเด็กน้อย14 15อะไรพี่น้อง คัน FC ผู้ใดที่เข้าใจผิดเนาะว่าสะแพงห่วงบ่ยาวบ่ให้บ่ยาวไปหันไปนี่บ่ให้
บ่ให้ไปกับหมู่กับคู่
ไปหัน บ่ให้ไปสะแพงให้ไป ไปแม่ไปแม่สะแพงให้บอกไปกับผู้นั้นผู้นี้สะแพงบ่เคยห้ามพี่น้องเพราะว่าการที่เฮาไปเป็นกลุ่มไปก้อนไปกับหมู่กับคู่มันก็ดีนะพี่น้องเนาะมึงเคยเพิ่นอยากไปคนเดียวสะแพงก็ยังให้ได้บ่ให้ไปคนเดียวเพราะว่ามันเวียกเพิ่นนะพี่น้องเนาะ
ความปลอดภัยมันก็หลายพี่น้อง่
แม นแล้วก็
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝน
ฝนตกฝนหยังเนาะบ่ยาวเราสิเข้าใจกับหมู่เนาะว่าสะแพงบ่เคยห้ามไปไสก็บ่เคยห้ามพี่น้องนอกจากว่ามันเกินไปเฮาก็เว้าแต่ว่าบ่เคยให้ แต่มันเกินเฮาก็เว้าเนาะไปแบบ ไปรถจักรคนเดียวนะพี่น้องเพิ่นก็มาดึกมาดื่นเฮาก็ โทรนำย่านเป็นห่วง มันความปลอดภัยของเพิ่นนี่แหละเนาะ
โดย
อันนี้คันพี่น้อง FC ผู้ใดเนาะที่ติดใจว่า สะแพงบ่ให้บ่ยาวไปกับหมู่บ่ให้บ่ยาวไปหันไปนี่เลิกคิดได้เลยเนาะพี่น้องมันบ่อยู่ในหัวของสะแพงเนาะว่าสิให้หามบ่ยาวไปนั่นไปนี่ห่วงบ่ยาวบ่ให้ไปนั่นไปนี่ บ่แม่นสิมา in love กันขนาดนั้นเนาะพี่น้องเนาะ อยู่นำกันคู่มือพี่น้อง
โดยพี่น้องเอ้าประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ยชี้แจงเล็กๆน้อยๆ
แม่น ชี้แจงให้ FC บางเทื่อ FC บางคนก็ฮู้แต่ว่าอยากเว้าพะโล
แม่น
อยากเว้าพะโลใส่เฮาซื่อๆแบบสั่ง
ซึ่งเพิ่นบ่ได้หวังดีดอกพี่น้องเอ้ย
แม่นเพิ่นสั่งเฮาหั้นนะ
ก็ ว่าง่ายๆก็คือ คอมเมนต์นี่บางเทื่อเพิ่นเว้าไปมันบ่ตุ้งตุ้งต้วยข้อมูลแบบเว้าไปบ่เรื่องเตอเจิดไปนะพี่น้องเอ้ย
แต่จริงเพิ่นมันบ่ฮู้ความจริงเป็นจังใดคันอยากฮู้ก็มาถามเองเพียงเนาะว่าเป็นหยังคือบ่ได้ไปเฮาก็มาชี้แจงนะเพียงเนาะบ่แม่นสิเว้าโลโลเลซุ่มสี่ซุ่มห้าไปคนเฮาฟัง ก็ต้องคันดีก็เว้า บ่ชั่วแฮงซ้ำเติมนะเพียงเนาะซึ่งเฮาเสียดีส่ำใดก็บ่เข้าตาเขาดอกพี่น้อง
แม่น และคนที่คอมเมนต์มานี่บ่าวยาวอยากรู้อยู่
กับมีแต่เพิ่งเถอะกับผู้เก่าได้ ที่คอมเมนต์ตลอดตลอดฮะกับบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นสิ เพิ่นดีส่ำใดนะ
กับบ่เป็นหยังเพราะว่าเป็นสิทธิ์ของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็ เฮาก็ห้ามคนที่สั่งแล้วก็ห้ามคนที่หักเฮาบ่ได้นะพี่น้องเนาะเขาคือว่าแหล้วเนาะ คนสั่ง คนหักเฮาก็มี
คนสั่งก็มี
คนสั่งก็มีคนหักก็มีคนหักมีเป็นแสนคนแพงแบบมีเป็นร้อยแบบนี้นะพี่น้องเนาะอาจจะเฮาก็บ่ได้ไป ห้ามความคิดเขาบ่ได้นะพี่น้องเนาะ
โดยเอาเดี๋ยว
มาสมีแล้ว
บ่ยาวเอาคลิปลงกันเด้อพี่น้องเด้อ
แต่เฮาก็อยู่ ในมุมของเฮาที่ว่าเฮาอยู่แบบว่ากะยาเนาะเขาอยากสั่งอยากคิดอยากเครียดเฮาในใดก็บ่เป็นหยังแต่แพงก็บ่ยาวก็
โดย
อยู่แบบนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือชี้แจงนะพี่น้องเนาะว่าสะแพงบ่ได้ห้ามบ่ได้ห่วงบ่ยาวอยากไปเวียกไปงานกับหมู่กับคู่ก็บ่เคยห้ามนะ สะแพงก็ชี้แจงเท่านี้นะพี่น้องเนาะ
บางคอมเมนต์ก็มี
บางคนก็มีก็บ่เป็น
มีว่า
ว่าได้บ่ยาว
บ่ยาวนี่ เนี่ย คล้ายๆว่า ล่มจมพี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่ได้ถึงว่า บ่มีอยู่มีกินปานนั้นเด้อพี่น้องเอ้ย ก็ส่ำบ้านส่ำเมืองหมู่ก็บ่ได้ถึงว่าร่ำว่ารวยเนาะ
ก็พออยู่พอกินข้าวน้ำซับปลาก็
พออยู่พอกิน
บ่มีก็เฮ็ดนากินนะบ่ยาว
โดย
ก็บ่แม่นดอกว่าสิเลิศหรูรวย perfect
แล้วก็บ่ได้ถึงว่าขนาดต้องไป บ่มีกินน่ะนะพี่น้องเอ้ยบ่ถึงขนาดบ่ต้องบ่มีกินเนาะ
ก็
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นนะพี่น้องเนาะ ก็ถึงขนาดดอก
เดี๋ยวบ่ยาวเอางานลงก่อนนะพี่น้องเด้อ
เพิ่นเฮ็ดเวียกของเพิ่นก่อนนะพี่น้องเนาะ สะแพงก็สิได้ปิดคลิปไปเฮ็ด ห่อข้าวต่อนะพี่น้องไปเจอกันที่ห่อข้าวพี่น้องอ่ะขออวยพรอวยชัยให้พ่อพี่น้องเนาะพี่น้องเดินทางตลอดปลอดภัยมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงในคลิปนี้สะแพงกะขอกราบสบายดี